สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับกับคาหนังคาข่าวนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสัมภาษณ์คนดังนะครับวันนี้ครับบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่รักสวยรักงามนะครับวันนี้นะครับต้องฟังนะครับสองคนนี้ครับเขาผ่านมีดหมอมาอย่างโชคโชนเลยนะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องหัวข้อของการศัลยกรรมนะครับแขกรับเชิญของเราตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมแล้วสองท่านนะครับวันนี้สวยงามมากครับไปพบกับเขาเลยครับคุณไข่มุกแล้วก็คุณอรชรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองเลยครับโอ้โหสวยหยาดเยอะมากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อของเรื่องการศัลยกรรมนะครับ
ค่ะ
เอ่อนึกยังไงถึงไปชอบชอบศัลยกรรมครับ
คือเรามีปมด้อยมาตั้งแต่เด็กนะคะ
อันนี้ทำทำอันนี้ทำมายังครับ
ใช่ค่ะ
เออทำเยอะมากค่ะ เมืองไทยนี้ไม่ได้ทำเลยนะบินตรงไปเกาหลีอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อต้องไปโดนแบบมือของเกาหลีโดยโดยตรง
ใช่ค่ะเพราะว่าหมอไทยไม่ทำให้ดิฉันแล้วเขาบอกว่าฉีด
ทำไมเพราะเหตุผล
ฉีดไปเท่าไหร่น้ำยามันจะออกหมดเขาบอกเปลืองเขาให้บินไปทำที่เกาหลีอย่างเดียวเลย
อ๋อออกตามรูอะไรนี่
ค่ะ
ครับผมเวลากิน
โดนได้ค่ะโดนได้
อ๋อไม่
ไหนลองโดนลองโดน
เนี่ยครับอ๋อครับผมเออ
เออ อืม
เวลาเวลากินน้ำมันมันมันออกแบบเหมือนฝักบัวไหมครับ
ไม่ใช่กระชอนกะทิค่ะหน้าคนค่ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่ไปให้แบบให้เขาลอกหน้าออกเลยลอกลอกหนังออก
อ๋อมี plan plan ว่าจะจะลอกอยู่แต่ตอนนี้กำลังปั้นน้องสาวให้น้องสาวทำทำทั้งตัวเลย
ใช่ค่ะ
นี่น้องเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะน้องสาว
สวัสดีนี่ทำอะไรมาก่อนนะครับ
คือครั้งแรกเลยที่ทำมาคือจมูกอะค่ะ
นี่จมูกเหรอ
ค่ะ นี่นี่เสริมแล้วค่ะ
จมูกค่ะ
นี่ถ้าไม่บอกผมคิดว่าเต่าหลวงพ่อหลิวเนี่ย
<laughs> มีแต่คนทักอย่างเงี้ยค่ะ นี่ทำมาสี่ครั้งแล้วนะ ชอบใจมากเลยค่ะ ตอนแรกก็ ไม่ชอบอะค่ะ ครั้งแรกไม่ชอบ ครั้งสองไม่ชอบ ครั้งสามไม่ชอบ ครั้งสี่ชอบค่ะ คือมันโดดเด่นมากเลยค่ะ
อืมคุณนี่แบบฉีกไม่เหมือนแนวพวกเขาระเบิดหูที่คุณระเบิดจมูก
อ้าว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
ทำแพงไหมครับแต่ละครั้ง
เออก็เป็นแสนนะคะ
อันเนี้ยผมอยากรู้คุณเป็นกระเทยเนี่ยพ่อไม่ว่าเหรอครับ
พ่อหนูไม่ว่า
พ่อก็เป็น
พ่อก็เป็นใช่ค่ะ พ่อเป็นด้วยค่ะ
วันก่อนเชื่อไหมคะเปิดประตูเข้าบ้านตกใจตอนเที่ยงคืน
มีโจรขโมย
นึกว่าแม่มาเดินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แม่
ใครครับ
พ่อขโมยวิกใส่แล้วเดินในบ้าน
อุ้ย ทำไมเขานึกยังไงถึงเอาวิกไปใส่เนี่ย
คือพ่อเขาก็กลัวว่าลูกจะเหงาอะค่ะ
อื
เพราะว่า
ม
ไม่ให้ลูกออกไปข้างนอก ไม่ให้ลูกเพ่นพ่านและที่สำคัญกลัวชาวบ้านแตกตื่น <laughs>
เออ ขอโทษนะครับ
อะไรคะ
เออเดี๋ยวเคยเดินมืดๆแล้วหมาหมามันเห่ามันหอนบ้างไหม
ไม่มีนะเพราะเวลาเราสองคนออกไปกันแล้ว มีหมาเหมือนหมามันจะงงอะค่ะ เหมือนเหมือนว่ามันจะเห่าหรือมันจะหอนด้วยทั้ง
แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเราสองคนใส่ทูพีซว่ายน้ำที่พิจิตรนะเนาะ
ใส่ทูพีซว่ายน้ำที่
ใช่
ใช
พิจิตร
่
โอ้ยคุณไปว่ายในบ่อไหนเนี่ย
แต่คนนึกว่าไอ้เค
ที่แถวตะพานหินนั่นเลยเนี่ยไอ้แค่เห็นผมว่ามันไม่กินหรอกครับมันคงดุนมาส่งฝั่งอะครับ
ใช่ค่ะมันคิดว่าเป็นเพื่อนมันนะคะเหมือนว่าสนิทกันคบกันมาตั้งแต่เด็กๆ
เอออันนี้ก็ให้พูดเรื่องศัลยกรรมเลย
อ้าวเหรอคะ
ก็
ไม่ทราบว่าสวยๆอย่างนี้มีแฟนยังครับ
ไม่น่าถาม
ไม่น่าถามจริงๆอะค่ะ
ทำไมฮะมันมันมันขอโทษที่ที่ผมอาจจะถามคุณรู้สึกอะไรฮะเสียใจครับ
ไม่ไม่ไม่นับค่ะต้องยืมมือยืมมือน้องนับด้วยนะคะเรื่องผัวเนี่ย
มือมือเนี่ยฮะ มือพอไหมไม่พอเดี๋ยวผมให้ถอดถอดถุงเท้าให้ด้วย
อ๋อพอค่ะพอมีผัวนับ มันนับไม่ได้มันนับไม่ถ้วนจริงอะค่ะพี่
ใช่อ่ะ
ทำไมครับ
ความสวยไม่เหมือนกันแต่ก่อนที่ก่อนทำศัลยกรรมนะไม่มีผัวเลยนะ
ใช่ไม่มีคนชอบเลยเนาะ
ถามน้องได้น้องเป็นพยานเพราะว่าเอาผัวเข้าบ้านตลอด
อื
อืม
มชอบผู้ชายสไตล์ไหน
ผู้ชายสไตล์ไหนก็แบบเกา
สเปคอะสเปค
สเปคกันเหรอใคร
ขาวขาว
เหรอ
ตัวเล็กๆขาวๆตัวเล็กๆเพราะว่าเราสองคนนะสเปคจะไม่เหมือนกัน
ขาวๆตัวเล็กๆ อืมนี่ขาวๆเล็กๆยัง
ค่ะ
อรชร
ก็
ยังหนู
ดำๆสถุนสถุน
โอ
แล้วก็
้
ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกอะค่ะเพราะว่าพี่เลือกขาวๆหมดแล้วก็ดำๆสะทุนสะทุนหนูก็ต้องเก็บเจนของพี่อะค่ะ
ใช่ ค่ะ
ที่สำคัญสวย
สุดท้ายเนี่ยคุณแปลงเพศหรือยังครับ
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเสียดายของ
ทำไมถึง ทำทำไมทำไมไม่กล้าตัดเพราะอะไรครับ
เออ
ยังอยากจะกลับมาเป็นผู้ชาย
ไม่ไม่อยากกลับเป็นผู้ชายอยากเป็นกระเทยอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ว่า มันก็ยังใช้ได้
แล้ว
แบ่งๆกันใช้
ใคร ใครเป็นลุกใครเป็นรับ
อย่าหันมาบ่อยค่ะกลัว
ใครลุกใครรับครับ
หันไปทางนู้นค่ะใครไวใครได้อะค่ะ
ก็ บ้า
พี่สาวก็เป็นพี่น้องกันค่ะ
พี่น้องกัน
ปีหน้านี้เราสองคนจะไปเกาหลีใช่ไหมคะ
ไปเกาหลีค่ะ
เพราะว่าจะไปทำเพิ่มอีกอะค่ะ
ไม่
ทำอะไรคุณจะไปทำอะไรเพิ่มอีก
จะไปทำอะไร
จมูกเพิ่มอีกหน่อยอะค่ะเหมือนว่ามันขัดขัดยังไงไม่รู้ว่ามันหายใจไม่ค่อยออกอะค่ะ
ทำไมคุณจะทำเพิ่มมาเพื่อไว้รองน้ำฝนกินหรืออะไร
อุ้ย <laughs> ทำไมพิธีกรพูดอย่างนั้นไม่รู้สอล้อนะ
ไม่พิธีกรไม่เคยทำศัลยกรรมไงก็ดูเมียพิธีกรสิหน้าก็
อืม
แบบเบอร์ฟอฟอ
ผมเห็นหน้าคุณแล้วผมอยากกินวอฟเฟิลมากเลย
กินเลยนะ
วอฟเฟิล
คือคืออะไรอะคะ
ไอ้แบบรังผึ้งขนมรังผึ้ง
แบบ
นี่ไปทำนะเราไปทำมานะ
นี่เราทำแล้วนะ
ทำอาชีพอะไรกันคุณ
ตีรถอะค่ะ
คุณอยู่พริตตี้รถ
ค่ะและ
อยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง
เออด้านหน้าเลยค่ะแล้วรถของเราสองคนเป็นรถพิเศษ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นรถสปอร์ตเปิดประทุน ลายกระหนกทั้งคันวนขวาสามรอบขึ้นเลย
โอ
ของเรา
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างๆจะมีพญานาคค่ะ
้ ผมบอกตรงนะหน้าคุณเนี่ยรถโฟร์วิววิ่งมันก็คว่ำนะบนหน้าคุณเนี่ยเพราะหน้าคุณดูแบบขรุขระเหมือนดวงจันทร์มากเลยอะ
หน้าหนูเนี่ยเหรอคุขา
ครับไม่ลองเอามีดโกนถากๆไอ้พวกตุ่มๆอะไรออกบ้าง
หน้าหนูไม่มีตุ่มนะคะพี่ลองจับดูจริงๆนิ้วเดียวไม่ได้แล้วค่ะต้องสัมผัสทั้งทั้งแบบว่าทั้งมือถึงจะรู้ว่าหน้าหนูเนียนหรือไม่เนียน
ดีฮะ ผมผมสัมผัสแล้วผมต้องไปตัดมือทิ้งเลยไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะหน้าหนูเออ อืมลองดูนิดนึง
อืม
ลองดูนิด
ทำเป็นรังเกียจนะ
โอ้โห
อืมยังไม่เท่าไหร่
โอ้ยเหมือนมะระเลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนเขายังไม่คุ้นนะคะยังไม่ชิน
เออถามหน่อยสรุปเลยดีกว่านะครับคุณจะฝากอะไรกับคนที่ชอบเสพศัลยกรรมครับ
เออก็อยากจะบอกว่าของเดิมๆมันก็ดีอยู่แล้ว
อืม
นะคะถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ให้อย่างไรมาอย่างเงี้ย ก็น่าจะภูมิใจ
ทำค่ะทำ
เพราะว่าอย่างนี้ศัลยกรรมก็คงจะ หลายล้านนะคะ ฝากหน่อยค่ะ
คือฝากนะคะอยากทำก็ทำนะคะไม่ไม่ว่ากันนะคะคือแบบว่าเอาแค่แบบพอสวยพองามไก่งามพอขนคนงามพอแต่ง <laughs> แต่งเถอะค่ะถ้าไม่แต่งจะไม่สวย <laughs> อย่าหันมาค่ะ
เอ่อถ้าเกิดพูดถึงคุณทำศัลยกรรมเสร็จหมดแล้วนะไม่รู้จะทำอะไรคุณจะทำไสยศาสตร์ใส่ตัวเองไหมครับ
ก็คงจะใช้ควายธนูค่ะเสกเลยค่ะถึงขั้นนั้น
ควายธนู
ค่ะ ฮะ
เขาว่าเขาว่าเรา
มองโลกในแง่ดี
ช่วงนี้นะฮะเราพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอเตือนนะครับท่านที่ทำศัลยกรรมนะครับก็ทำแค่นิดๆหน่อยๆนะครับบางคนทำเยอะไปมันผิดรูปหน้าผิดรูปใช่ไหมมันก็จะดูไม่สวยเออทำให้แบบพอน่ารักขนาดนี้นะฮะผมว่ากำลังดีนะครับ ครับผมช่วงนั่งคุยกับคนดังเนี่ยสัมภาษณ์คนดังเนี่ยเราต้องเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกลับมาพบกับพวกเราครับคาหนังคาข่าวนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง right comedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า